ก็ให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน ฉันหามาแต่ใจคิดถึงอ่ะ ไม่ได้จักรวาล BUS เลยอ่ะ เธอฉันขออนุญาตกลับมาจักรวาล BUS ได้ปะพอดีเมื่อกี้ฉันเห็นเขาลง bondbondMusicMania หลายคลิปมากเลยอะแล้วก็คืออยากหาเพื่อนดูใช่ไหมก็เลยคือตอนปกติอะจะดู BUS ตอนกินข้าวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า มันมาหลายเพลงมากเลยอะมาทำเป็น react แล้วกันนะแบบเป็น react ปล่อยใจสบายๆเลยอะแกแบบหาเพื่อนกินข้าวดูคลิปนานๆนี้แล้วก็แบบฟังเพลง BUS ไปด้วยกันอะ กับ bondbond Mania แกคลิปเนี้ยก็คือเอาไว้เปิดตอนกินข้าวนะตอนนี้ใครดูแล้วไม่ได้กินข้าวอ่ะห้ามดูนะไปเอาข้าวมากินนะ รู้ปะ ก็คืออยากแบบดูไปกินข้าวไปอ่ะ feel อ่ะ คือ ล่าสุดเขาไป bondbond Mania กันมาใช่ปะซึ่ง bondbond Mania เนี่ยเมื่อกี้ลอง search หาแล้วก็คือเมื่อวันที่30 ตุลาที่ผ่านมา ใช่ปะเออแต่ว่าเขาเพิ่งลงคลิปนะคะ คิดถึงอ่ะอยากหวีดอ่ะขอหวีด BUS เนาะเพราะว่าเรา ก็ react BUS มาตั้งแต่ Survivor EP 1อะค่ะ <laughs> คิดถึงอะ จะเป็นอย่างไร คือแบบคิดถึงพวกเขาอะ ก็เป็นได้แค่นั้นกลับตัวเองทุกวันฉันหามาแต่ พี่จังหล่อมากเลยเนาะ โอ้โหพี่หา bondbond Mania มันคืออะไรวะแกพิมพ์ให้ฉันเดินได้ปะมันคือ คอนเสิร์ต ของการเอา ศิลปินไปประกาศผลอะไรเงี้ยเหรอ ใจ ถ้าในนี้นะครับถ้าคนเนี้ยถ้าถามว่าเมนใครที่สุดก็เมนพี่มาร์กนะครับ พี่มาร์กทำฉันเสียน้ำตาไปหลายครั้งอยู่เหมือนกันตอน789นะ เธอเขาโตกันมากขึ้นแล้วเนาะโตแบบโตสุดๆแล้วอะคือศิลปินตัวจริงของแท้ไปแล้วอะ พี่ฮาร์ดก็หล่อขึ้นทุกวันเลยอะทุกแล้วก็เพิ่งเห็นเขาลง TikTok ล่าสุดอะดีมากเลยอะ อือหือดูท่าดูการล็อกท่าเต้นของตัวเองของเขาดิแล้วตอนเนี้ยกลายเป็นว่าเพลงเนี้ยทำฉันโดนตกไปหลายคนมากเลยนะพวก TikToker อะแต่ต้องเต้นคู่กันนะถึงฉันจะแบบหวีดอะแค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวันฉันหามาแต่ใจ อยากเตือนให้ได้รู้ว่าอย่าเพิ่งไปคิด ยังไม่มีเพลงท่าเนี้ยแม่เอ้ยไม่ใช่ว่าถ้าเพลงเนี้ยท่ามันลดเนาะ ก็ยอม no matter what โอ้โหจินวุก เจวุกกับพี่ภูนี่เขาแบบ เหมือนฝาแฝดที่เกิดมา ร่างทองมากเลยเนาะแต่จริงๆเขาไม่ใช่แฝดไม่ใช่ฝาแฝดกันนะคะทุกคนนะคะกูเปรียบเทียบแบบกูเนี่ย <laughs> พี่มาร์ค ฝากวอน costume นะคะอย่าให้พี่มาร์คใส่เสื้อ crop บ่อยนะคะ มันไม่ไหวนะคะใน TikTok มันไม่ไหวจริงๆ
You miss me like I need you แค่รอเข้ามาอาจจะแค่ในบางทีแต่ในหัวใจทั้งหมดที่ฉันมีแค่อยากจะมองตาบอกว่าเธอช่างแสนดี yeah แต่เธอไม่แค่รักเธอไป อยากจะรู้ว่าเธอยังไง ไม่จะวุ่นวายเพราะฉันต้องเข้าใจใช่ไหม
จะให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวันฉันหามาแต่ใจ พี่จัง ไม่เหมือนเด็กม.ปลายอ่ะ ได้ใจฉันจะเป็นอะไรก็ยอม คำว่าศิลปินเวลาแบบ เขาเรียกว่า standing shy มากๆแล้วว่า เขาชายแบบกันสุดๆเลยเนาะ พอเวลาเขาอยู่บน stage แล้วเขาแบบโอ้โห ยอมอ่ะ ฉันยอมเลยอ่ะ คือทุกท่วงท่าทุกอิริยาบถในตัวเขามันทำให้เราสามารถโดนตกได้ตลอดเวลาเลยอ่ะ ฉันหามาแต่ใจ คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะมานั่งดู performance น้องเฉยๆนะคะ No matter what, no matter what, no matter what, no matter what จะเป็นอย่างไรก็ยอมฉันเห็นคน react BUSSING กันเยอะใช่ไหม react ดีไหมอ่ะ เฮ้ยมาทำอะไรกันอ่ะ มาทำอะไรกันตั้งเยอะจังแยะอ่ะ เธอเขา react BUSSING กันเยอะมากเลยแปลว่ามันสนุกมากเลยเหรอ
ก่อนจะเข้าเพลง
เธอฉัน react BUSSING ดีปะ
พูดนิดนึงแล้วกันนะครับว่า
คือฉันยังไม่ได้ฟังด้วยนะเพลงเฟี้ยวเนี่ย
ระหว่างการเดินทางของพวกเราทุกคนนะครับ
ครับลูกชาย
มันไม่ได้มีอะไร perfect ตามแบบตามใจพวกเราครับ
Coming of age ไม่ปล่อยมือครับ
สุดท้าย อยากจะบอกด้วยเพลงนี้ว่า พวกเราจะไม่ปล่อยมือครับ
ไม่แล้วฉันควรฟังแล้วไม่ปล่อยมือเลยปะเออไม่เป็นไรหรอกก็ดูดูไปกันเนาะ ฉันดูอะไรมันขึ้นมาแล้วฉันก็ดูต่อไปเลยนะ costume เขาดีหมดเลยเนาะ โอ้โห
ลงหลุมไป
มึงลองนึกดิถ้าสมมติเราไปยืนในแสงแบบนี้
โดยที่เราไม่รู้ตัว
หน้าเราจะขนาดเราจะแย่ขนาดไหนอะแต่ว่าจินวุกรอดอะ
โลกรอบตัวก็ยังเปลี่ยนได้ทุกนาที
ชอบเพลงนี้มาก
บางทีความรักของเราก็เดาอะไรไม่ได้ใจ
จริง
จะผิดจะพลั้งต้องลองกันไป
เอ
บนหนทาง
ตากล้องก็ต้องเร็วเนาะ
มีอะไรที่แน่นอน
ต้องเก็บให้ไวมากอะ
ที่เคยคบวันก่อนรักกัน
น้องร้องกันกี่เพลงนะ 7 เพลงปะ
ง่ายๆ
ไม่งั้นเหงื่อไม่โซกขนาดนี้หรอก
บางทีชีวิตคนเราอาจจะเส้นทางให้เดินเป็นรอย
เป็นพัน
ต่างคิดต่างฝัน
คอปเปอร์คิดถึงมาก
มีแต่เธอ
ที่อยู่ในใจ ฉันก็รู้ว่านี่คนเดียวที่มีความหมายเปอร์เปอร์คิดถึงมาก แม่ไปวงการหมอลำมาลูกแต่เดี๋ยวแม่กลับไปนี่แม่กลับมาหาแล้ว เปอร์ไทยนี้ ได้มากเลยเนาะเอาจริงๆเปอร์ไทยเนี่ย ลากันแต่ก็จะสู้เพอพีมเปอร์ได้ยังไงแล้ว อุ้ย ไทยใส่คอนแทคนี้สวยจัง ไม่ปล่อยมือไอใส่คอนแทคนี้หล่อจัง หมายถึงว่าสีของคอนแทคอะสวยเดี๋ยวพวกเธอเอาอย่าไปดราม่านะเธอพวกเด็กBS เขาไม่ดราม่ากับเรื่องอะไรแบบนี้นะโอ้โหพี่อรัน
ตามที่เธอเราต้องการ
มาแล้วลองเวรดิฉันนะ ทุกคนเมนใครบ้างพิมพ์มากันได้นะคะ ใครเมนใครพิมพ์มาได้นะ เรามี ชิวๆนะทุกคนแบบดูไปเรื่อยๆนะฉันไม่ได้ซีแบบไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเอาอะไรจากคลิปนี้เลยนะคือฉันมานั่งจอยๆเลยอะ ว่ามีแต่เธอที่อยู่ในใจไอชาย เสื้อผ้าเขาสวยมากเลยเนาะทุกคนเลยอะ ต้องรู้สุดท้ายเป็นไง พี่พีมคือถ้าทุกคนเหงื่อแตกขนาดนี้แล้วอะการันตีได้เลยว่าพี่พีมก็คือเหมือนอาบน้ำเห็นไหม พีมวสุก็คือเหมือนอาบน้ำทุกครั้ง ให้กันวันนี้มีกันและกันไม่ว่าจะรักนี้ เนี่ยมาพีมเขาอาบน้ำทุก
จะพบ
จะ อะไร เพียงแค่เราต่างคนไม่ปล่อยมือ
ครั้งเราก็ห่างกันไกล
ทุกคนครับเปิด
บางครั้งเรา
แฟน จากโยโย่ไปพร้อมกัน
ทางเดิน แต่สิ่งที่สำคัญ
ขอเห็นทะเลดาวหน่อยครับ
มันคือความในใจที่จะ
ไม่เปลี่ยนไป
บางครั้งเราก็
ห่างกันไกล บางครั้งเรา
ก็ต่างทางเดิน
โอ้โหเน็ก
ที่สำคัญ
เสื้อเน็กอะ
คือความในใจที่จะไม่เปลี่ยนไป
แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ชอบให้เน็กโปมากเลยเนาะ แล้วเน็กเขาชอบมากเลยเนาะเขาโปอะ อีท็อปไปเห็นอีท็อปตายแน่เดี๋ยวดิ ถ้าขนาดเนี้ย ต้องรู้ สุดท้ายเป็นไง
รู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวาน
ผ่านเวลา
รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้
ชอบคำนี้มากเลยอะ รู้แค่ว่าไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้ ดี
จะพบ
จะเจออะไร เพียงแค่เราต้องคนไม่ปล่อยมือโคตรดีอ่ะ เธอ fulfill มากเลยอ่ะ คำเพลงนี้มันดีด้วยเว้ย รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้ มีกันและกัน เอาเหรอมันเรียงตามนี้เลยเหรอ
เอาละครับ
และจากนั้นเด็กก็ร้องเฟี้ยวเลยเหรอ
ต่อไปก็คือเพลงสุดท้ายของพวกเราจริงๆ
เธอฉันยังไม่ได้เคยฟังเพลงนี้เลยนะ
พวกเราก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
นี่คือการฟังเพลงนี้ครั้งแรกนะแล้วฉันไม่ react แล้วนะ MV อ่ะหรือว่าอยากให้ react ไหม
วันนี้มาชมคอนเสิร์ตในวันนี้ สุดท้ายนี้ขอฝากผลงานนิดหน่อยแล้วกัน มีรายการวาไรตี้ท่องเที่ยวของพวกเราอยู่นะครับชื่อว่า Buzzing Thailand เพลงต่อไปนี้
Buzzing Thailand นี่คือได้เงินจากทททปะ
เดียวครับ
เธอคงจะเฟี้ยวคงจะโดนใจแค่เธอยิ้มก็
กูต้องดูแล้วแหละ ว่ากูควรต้องดูแล้วแหละเพราะว่าถ้าเปิดด้วยพี่คอปเปอร์อ่ะ
คงเฟี้ยวที่สุด
เฮ้ยเธอถ้าสมมติว่าเปิดด้วยพี่คอปเปอร์ขนาดเนี้ย คือเดี๋ยวฉันขอไปดูในของจริงได้ปะ คือฉันจะไปดู MV ก่อนเดี๋ยวฉันค่อยไปดูนี้ให้นะ เนาะเนาะเนาะคือฉันอะ คือฉันชอบคอปเปอร์มากไง What your step step
เธอคิดว่าเธอใช่ใช่เธอคิดว่าดี Girl you blow my heart on fire
เน็ก
เธอทำฉันให้มันสะดุดแต่ถ้าเธอไม่อยู่อาจเป็นเธอเองที่จะละลาย Careful, 'cause I'm so hot แต่เธอมองเข้ามาในตา
ขุนพลกล้ามเขาขึ้นเยอะมากแล้วว่าเดี๋ยวนะ โอ้โห
ก่อนท้
ยอม you fire ก็ใช่ คนที่ทำให้กูหลุดโฟกัสได้เยอะสุดคือใครรู้ป่ะตอนเนี้ยพี่ฮาร์ด ไม่คิดอะไรไม่คิดอะไรไม่คิดอะไรหรอกค่ะพี่มา ระวังอยู่ค่ะระวังอยู่ ระวังอยู่ค่ะ Step what you step what you step oh na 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 step what you step what you step ตึงตึงตึง แต่ละคน พอเวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วมัน โปรดอย่าประมาทนะครับ ระวังจะตกหลุมรัก ประมาทอยู่ค่ะตอนนี้พร้อมตกหลุมรักสุดๆฮึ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 
Don't play with fire, this one and it's final.
You ป้าป้า เธอเมนดิฉันนะคะ เอเอนี่ก็แบบสุดๆมากๆเหมือนกันเนาะยังจำท่าที่เขาฟาด กีตาร์ได้อยู่เลยอะ แต่ฉันไม่แพ้เธอไม่แพ้ ไม่คิดระวังเลยหรอ I let you my love What your step Step what your step what your step ตึงตึงตึง step what your step what your step What your step what your step ตึงตึง ตกหลุมรักก็ what your step what your step what your step ไอ้เหี้ยแฟนชาติดีสัตว์ มึงแฟนชาติดีมาก เออแฟนชาติดีมาก On fire ก็ฉันไม่แพ้ กูชอบคน main vocal ที่เป็น vocal แบบเนี้ย เฮ้ยดีจัง เนี่ยต้องร้องเพลงต้องร้องให้ได้อย่างนี้ What your step oh na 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 the step what your step what your step ตึงตึงตึง Step what your step oh na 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 step what your step what your step ตึงตึง What your step oh na what your step what your step Oh, I want to step, what the step, what the step. Ooh, on fire แค่ฉันไม่แพ้เธอ baby ไม่คิดระวังกันหน่อยเหรอ ไม่ because of your shine แล้ววันนี้จบกันไปได้แค่น้องชายแล้วกันเนาะ เป็นไงเธอนี่ร้องสดด้วยหมดเลยนะเนี่ย เธอนี่คือร้องสดเลยอะ ไม่ลิฟเลยนะเนี่ย มา do my best child Look at me But what to do now Super super boy yeah Time for you time for you ก็จำไม่ได้ มึงการดูบัสเนี่ยมันคือการนั่งปล่อยใจแบบไปเรื่อยๆเลยอะเอาจริงๆแล้วถ้าเราออกจากสิ่งนี้ไม่ได้จริงๆนะบอกเลยถ้ากลับมาบัสอะ เพราะเธอคนเดียว ก็ใครสักทีได้ไหม รอเธอคนนี้ใจมันเริ่มมีกี่ไม่คิดถึงใจ นี่ค่ะ จะทุกครั้งที่เจอคอปเปอร์ทุกคนไม่ต้องรำคาญถ้าที่ฉันพูดว่าอันนี้ main ดิฉันนะเพราะว่าฉันชอบเขา <laughs> เออป้าป้าปะดาดาดาเพราะอยากให้ทุกคนรู้ว่าฉันเป็น main เป็นคอปเปอร์อ่ะ <laughs> ฉันอยาก แล้วมีใคร main เปอร์เปอร์เหมือนกันบ้างอ่ะ เออ because of you I shine และนั่นแหละพี่ชอบ โอ้โห ขุนพล เวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาคงแบบสนุกเนาะ ตุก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  โอ้โห ไป one two three four ทับต่างจากใครสักทีได้ไหมและเอเอเหมาะกับท่อนอะไรแบบนี้มาก คิลลิ่งกูได้ตายแบบราบคาบพร้อมกับนี่แหละค่ะ คูณ3คูณ4คูณ5คูณ6รอเธอคนนี้ แต่ว่าเฮดโนต้องคุณคนนี้นะคะ You got my heart go ปาดาปาปาดาดาดาปามองตาฉันดูดิ เวลาพี่มาเขาทำแบบเนี้ย มันจะตายเอาเหมือนกันนะเอาดีๆแบบเนี้ย แบบเนี้ย เนี่ย oh because of you I shine เดินมา ต้องรับผิดชอบฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อน กูจะบ้า ไม่รู้ yeah กูจะบ้า ที่จะเปิดโลก yeah แล้วถ้าเปอร์มาร์กรวมกันอ่ะมึงมันตายนะเว้ยกูบอกเลย ปาดาปาปาดาดาปา โอ้โห มาร์ค จะเป็นแบบเนี้ยจะมาดูแบบเนี้ย แบบเนี้ย Oh because of you I shine
Superstar, yeah, you can make me fly to the moon and Mars. เป็นอย่างเงี้ยต้องให้ฉันทักกี่รอบกันเธอนั่นแหละต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อนใจมันเต้นรุนแรงอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบแล้วจะทำอะไรเอาอีกรอบหนึ่งไม่รู้ yeah โอเคโอเคโอเคเหลือบายสัก เราจะไม่จบได้ไม่จบไปง่ายๆหรอกค่ะดิฉันจะไปเรื่อยๆพี่สาวครับ Wi-Fi password ไม่เคยตกใจ มันมาจากวันเดือนปีเกิดของฉันและเธอรวมกัน Be อันนี้คือกบ เท่านั้น พีมเขา แพรวพราวจริงๆนะเนาะ บอกว่าฉันกับน้องชาย แอบรักแบบน้อง ไม่น้องชายค่ะพี่เปอร์พี่เปอร์ไม่น้องชายแล้วตอนนี้พี่เปอร์ไม่น้องชายแล้ว เธอ เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แล้วไง อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
เอ็งไม่ชอบได้ทำอะไรอยู่ช่วงนี้ว่าจะชวนเธอคอฟฟี่ไปด้วยกันไหมที่รักเอ๊ะไม่ใช่พี่สาวครับ
พี่ใช่พี่สาวครับ
Baby I just need you
แป๊บนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวฉันโอนเงินให้คุณพ่อดิฉันก่อนนะคะ <laughs> ขออนุญาตนะคะ เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย และรักแบบน้องชาย ไปกันไม่ได้
บอกว่าฉันเป็นน้องชาย
ก็เด็กกว่าแล้วไง สองเธอก็ไว้ไม่ได้เป็นน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย เธอเข้าใจคำว่า
Say goodbye and I'll be fine baby ให้เธอได้รู้ว่าจะไม่มีใครในสมบัติ like you yeah you it's you เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้ บางทีก็สงสัย and I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง
ที่รับผิดชอบเธอก็ไว้ อายุน้อยไม่ได้เป็น ว่าฉันเป็นน้องชาย แต่เด็กกว่าแล้วไง พี่ชอบเธอก็ไว้ อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักทาง ดี ดีมาก ดีมาก ดีที่สุด ดีที่สุด มาไป Blind Spot ต่อ มาค่ะทุกคนเพลงสุดท้ายแล้วปะ เฟี้ยวเดี๋ยวเก็บไว้นะ Get a Guitar เธอแป๊บนึงนะกี่เพลงนี่ What you want ฮึ ฮึ ก็เลยไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมพีมถึงเหงื่อแตกขนาดนั้น
อยากทำให้ทุกคนชอบบอกว่าฉันกำลังอยู่ในห้องสอบและเขาโทษเธอไปคิดว่าฉันลอก Everybody wants to hear the rumor เขาจะกดดันฉันให้ you belong อยากจะว่าอะไรว่ากันไปไม่ได้ใจไม่อยากแบบ
ไอพี่ react อยู่พี่ react อยู่เดี๋ยวพี่โทรกลับ
ทุกคนที่จ้องฉันมีแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะ play ตามมาดูว่าฉันจะพาเธอวิ่งหนีไป
อื้อหือเปอร์
ที่ตรงนี้มันไม่มีใครเธอคนเดียวที่
อยู่ในใจ hush hush hush
ที่ตรงนี้มันไม่มีใครทำอะไร
โอ้โหเอเอ
สิ่งที่ฉันจะทำ
ให้เธอได้ดู
ไม่มีวันทำให้ใคร
จะดู just one
แล้วเจอกันใน
The best part
What you want เอาแต่บอกต้องเป็นเด็กที่อยู่ในกรอบไปกันออกเธอไปก่อนอึดอัดจนฉันอยากจะออก
ไม่ได้จับมาทั่วนึกว่าใส่ที่มันหลอกทะลุหามาเป่าจะเอาพวกลงที่มัน ตรงมีแค่เอาฉันลง
Everybody wants to hear me เขาจะกดดันฉันให้ลงไปลง
อยากจะว่าอะไรว่ากันไปไม่สนใจไม่อยากแบบมันไว้บนไหล
ฉันไม่ได้สนทุกๆคนที่จ้องฉันมีแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะพยายามทุกอย่างตามมาดิแล้วฉันจะพาเธอ
ไม่มีใคร
ที่มีแค่
เราเท่านั้น
แต่ที่ตรงนี้มันไม่มีใครเธอคนเดียวที่ฉันไว้ใจ
Hush hush hush
แต่ที่ตรงนี้มันไม่มีใครทำอะไรก็ได้ใจโอ้สิ่งที่ฉัน
ไม่ทำให้เธอได้ดู
ไม่มีวันทำให้ใคร
หลายๆคนชอบเพลงนี้เนาะเราก็เองก็ชอบเพลงนี้มากเหมือนกัน The Best Part เรารู้สึกว่ามันทำให้เราเห็นถึงความแบบ ความแข็งแรงของวงเขามากขึ้นกับการถ่ายทอดในเพลงนี้ เปอร์ โอ้โห เปอร์นางเป็นคนนิ่งมากเลยเนาะเวลานางเต้นหรือนางอะไรเงี้ยแต่นางแพรวพราวหมดเลยอะ
ฉันเป็นคือเธอรู้นะ
อือหือ กี่เพลงแล้ววะเนี่ย
สิ่งที่ฉันจะ
ว้ายเปอร์อย่าถีบพี่ลูกเปอร์อย่าถีบพี่เปอร์อย่าเปอร์อย่า
ฉันจะทำให้เธอ
เปอร์อย่าถีบพี่
ไม่มีวันทำให้ใคร
ดูบาสบาแล้วตามมาฆ่าด้วยใครด้วยพี่มาร์คตายนะคะเนี่ยถ้าอย่างขนาดนี้เนี่ยอย่าถีบพี่ป้าอย่าถีบพี่ พี่จะไม่ทำเป็นคนพี่จะไม่เป็นคนเลวอีกแล้วพี่จะยังเป็นคนดี อย่าทำแบบนี้ป้าอย่าถีบ
노는 느낌대로 make it just keep on.
อื้อหือ
맞추고 서로 like 1 2 5 모두 집중해 when now play the guitar.
Get a Guitar นี่ของใครอ่ะ
Get a guitar, get a guitar.
เธอ Get Guitar นี่เพลงของใครอ่ะ
Thing to play with, get a guitar.
Get Guitar ของใคร ทำไมฉันไม่เคยได้ยินเพลงนี้วะ Rise เหรอ โอเค งั้นไม่ขอเสียงแล้วกันนะคะ ลิขสิทธิ์น่าจะเราไม่ค่อยไป react ฝั่ง K-pop แล้ว เพราะว่าลิขสิทธิ์เราเคยโดนแจ้งนะคะ เราก็เลยแบบ ไม่ค่อยอยากจะ react K-pop ขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ย อยากสนับสนุน T-pop ไทยด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าศักยภาพของ T-pop ไทยเราเนี่ยแหละ ที่สามารถที่จะแบบไปเอาชนะ อะไรหลาย ๆ อย่างในวงการป๊อปแบบนี้ได้นะคะ ไปใจสบายๆ ชิลๆเลยค่ะ ไม่ต้องคิดมาก ใจจอยชุ่มครึ่งชั่วโมงพอดีด้วย นะคะ ครบทุกคลิปแล้วก็ครึ่งชั่วโมงพอดี ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง สิ่งที่ทำให้เราได้หายคิดถึงได้ค่ะ ได้เห็นการเติบโตค่ะ ได้เห็นศักยภาพ คือตอนนี้เราไม่สามารถที่จะคอมเมนต์อะไรเขาได้แล้วเว้ย เพราะว่าอยู่ในจุดที่เขาแบบเป็นดาราแล้วก็ศิลปินกันหมดแล้วอะตอนนี้มันเป็นแค่การหวีดกันแล้วเว้ย เพราะว่าเขาเก่งมากจนเราแบบรู้สึกว่า เรา appreciate ในผลงานเขาแล้ว แล้วก็อยากเห็นเขาอยู่ ในเส้นทางที่เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆณวันนี้มีคนรักเขามาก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 สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราฟังเพลงค่ะในการ support เขามากยิ่งเรื่อยๆ และอย่างเราเองก็มีช่อง reaction เราก็เลยอยากที่จะ support เขาด้วยการดู reaction ในช่องเราแบบนี้ มีโอกาสในอนาคตมีตังค์นะคะ ก็อาจจะแบบไปดู BUS ที่เป็นแบบ เป็นบนคอนเสิร์ตมากขึ้นอะไรเงี้ย หรือถ้ามีโอกาสที่แบบเวลาว่างก็จะแบบอาจจะตามไปหวีดน้องบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่า อย่างที่บอกแหละเราเป็นคนหนึ่งที่ วันหนึ่งที่เราเห็นศิลปินประสบความสำเร็จแล้วว่าเราก็จะ เปลี่ยนวงในการ support ต่อ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเส้นทางระหว่างที่จะสำเร็จมันยาก ทุกวันนี้แฟนคลับหลายๆคนก็มาบอกเหมือนกันว่าแม่ทำไมไม่ทำ React BUS แล้วไม่อะไรแล้วอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามีคนรักเขามากมากเพียงพอแล้ว วันนี้เราเลยอยากจะเอาพื้นที่ของเราในการที่จะ support คนอื่นๆต่อไปอีกอะไรเงี้ย ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจเนอะยังคิดถึงวันที่เราโดน เรา react เมื่อ 2 ปีที่แล้วได้เลยที่ไลฟ์สดกับพี่ท็อปเนาะก็ยังมีความสุขแล้วก็สนุกด้วยกัน ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงเดี๋ยวถ้าใครอยากให้ react อะไรก็พิมพ์มาได้ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เผื่อแบบชวนพี่ท็อปมาแล้วก็มา react กันให้หายคิดถึงได้พบสัมผัสบรรยากาศแบบเดิมๆ react กันยาวๆแบบนั้นอะอีกนะคะยังไงก็ยังเป็น BUS สำหรับทุกคนเหมือนเดิมนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับเดอะชวน react กับที่นี่ที่แรกที่ที่เดียวที่สุด Official See you later bye.